กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านผมพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง สบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมช่องน้องนัดเนาะ ตอนนี้เรากำลังสิเข้าในเมืองพี่น้อง เข้าในเมืองไปยังกับไปลุ้นไปส้มน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปลุ้นไปส้มน้ำกันเนาะ ไปก็บ่าตายคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเต้นดองแดงแต่เนาะ รีวิว รีวิวทางเข้าในเมืองให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะแต่ตอนเข้ามานะเขาก็ ลืมเปิดกล้องให้เบิ่งตอนที่ว่าทางงาน ทางแดงน่ะเนาะเขาลืมให้เบิ่งเขาเบิ่งให้เบิ่งทางลาดยางไปเลย มาฮอดทางเลขที่สิบสามแล้ว หัวจะไป ลมแห้ง ลมแห้งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศพี่น้อง คึมคึม คึมคึมแดดแดด สมว่าพายุเข้าเลยเนาะ
แดดแต่ก็มีก้อนเมฆ
นึกแต่แต่ก็มีก้อนเมฆ น้องตอนนี้ก็มาฮอดในเมืองแล้ว นี่มาฮอดเมืองปากซอง บ้านปากซองเมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขตเออบ่แม่นปากซองแดนหนาวนะพี่น้อง <laughs> มาฮอดมาถึงแล้ว มุ่งหน้าเข้าตลาดเด้อ ธรรมชาติล้วนๆพี่น้องเอ้ยประเทศลาว นี่ฮอดตลาดแล้วพี่น้อง อันนี้บ่แลกเงินเลย เปลี่ยนเงินตา โอ้ยเห็นเขาถ่ายห้างนี่แล้ว เห็นถ่ายลงในเฟซ นี่ฮอดหน้าตลาดแล้ว ถ้าเฮาตรงไปเลยก็คือลงปากเซเนาะฐานนี้แวะ ปากซองละหาน้ำมานี่เนาะ มาในเมืองแล้ว บ่าวตายแล้วก็น้องก๊อปปี้
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
ตอนนี้กำลังสิพาน้องก๊อปปี้ ไปใส่หนอ อันนี้เป็นห้างโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย น้องก๊อปปี้ ให้น้องนาดพามาซื้อโทรศัพท์พี่น้อง
เอาอะไรเด้อ
เอาตัวใดเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง Oppo ก่อนเด้อ
เออเออเบิ่งตัวใดก็เบิ่งแล้วแต่โตเต็งสิเบิ่งนำ นี่ Oppo อยู่ทางนี้
เอาค่ะเอหาสองแม่
<laughs> มาเลยเด้อห้านเก่าห้านเดิม <laughs> เพิ่นอยากเบิ่ง Oppo ก่อนเพิ่นน่ะ
อ๋อได้ฟังทาง
เบิ่ง Oppo ก่อนเพิ่นน่ะ <laughs>
ค่ะ Oppo แล้วเราจะมีแนะนำเป็น Reno หกธรรมดากับหกแปดเลย
อืม
อืม อืม
แบบนี้ออกมาใหม่
แม่นตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย
อืม
จะเป็น Reno หก ห้าจี เป็น จะให้ขาย
ลองเบิ่งเลยกล่องแก่ง เท่าไรอันนี้
ตัวนี้ราคาหาล้านเก้าแสนเก้าสิบเก้าพันแล้วก็มีรุ่นนี้ สี่ล้านปลาย รุ่นนี้ความหักหาจีคือกันเลยแต่จะต่างดีไซน์กับ ซี พี ยู
แต่ว่ามันคือคนละราคากันจ้ะ
แม่นคนละราคาแต่ต่างชิปเซ็ต ซี พี ยู แล้วก็ดีไซน์การออกแบบสำหรับกล่องยังคือกันเลยแล้วก็ต่างระบบสากไฟ
อืม ลูกลิ้นมันสิบ่คือกันเนาะ โอ้เบิ่งแต่ข้างมันก็ยังบ่คือกันแล้วได้ก๊อบ ตัวนั้นสิงามกว่า
เอาลิโนอันเอา Reno หกโลด
<laughs>
ไปถ่ายวิดีโอก็โอเคเลยตัวนี้กล่องความละเอียดก็ให้มันเลยแต่เรา
แบตสำรองก็หนักหนักแล้วก็นานเข้าอีกเพื่อสิเต็ม ไฟไฟดับอยู่บ้านน่ะ โอ้ดับคือกันบ่
รับเบิดเนาะ
อยู่บ้านก็ดับแต่ว่าถืออันนี้ <laughs> ปกติสากันใช้ไฟฟ้านะแค่ชั่วโมงปลายก็เต็ม อันนี้สองชั่วโมงกว่ายังบ่เต็ม
ลองเลยแต่ฟังนี่เลย
เอาเลย เอาเบิดเนาะ
ตัวนี้เขา
อันของข้อยของข้อยน่ะหลุดมือเมื่อวานนี่อัน
กล่อง ห้องหัก
หน้าจอแตกซ้ำอันน่ะมันน่ะ ฟิล์มมันน่ะ
สากแบตแข็งแรงสามสิบนาทีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โดย เปลี่ยนฟรีแต่ว่า <laughs> ของหาก็ซื้อบ่ดนเนาะ
เอาเขาก็มีของแถมหลายอย่างเลยแหละตัวนี้มีโปรโมชั่นพิเศษพร้อมติดกันแดดที่ไทเทเนียมเลย
กล้องแก้งตัวถ่ายลองถ่ายเบิ่งโลดลองส่ายลองหยังเบิ่ง
แม่เลยเข้าไปแบบมาสูงเลยเขายอมรับ
ว่ากล้องหน้ากล้องหลังได้บ่
กล้องกดอันตกลงเลย ตกลงเออยอมรับ อนุญาตไปเลย ไปเลยของเครื่องใหม่ กล้องแม่นเลือกปรับได้ ปรับ เอ ไอ ก็ได้วิดีโอกล่องสูงก็ได้
อือฮึ
แจ๋วเป๊ะ
ก็ลองลองลองจ้ำเบิ่งลองถ่ายเบิ่ง
ลอง ถ่ายเบิ่งก็ได้ เป็นหยัง
ถ่ายวิดีโอรูป
ถ่ายวิดีโอเบิ่งโลดเพราะว่าตัวนี้มีกันสั่นเราจะพร้อมมันจะหมุนไปเลย
ลองจับส่ายส่ายส่าย ส่ายแรงกว่านั้นดู เออแล้วลองออกเบิ่งบัดนี้ พาน้องก๊อบปี้มาซื้อโทรออกโทรศัพท์ใหม่พี่น้องเอ้ยตัวเก่าของเพิ่นน่ะ มันสิตายแล้วแอปลงอันนั่นก็บ่ค่อยได้แล้ว <laughs> เบิ่งแต่นั่นเข้าไปเบิ่งช่องเพิ่นก่อนพี่น้องส่ายปานหัวลำโพง <laughs>
ตัวนี้เงินบาทมีแต่
เบิ่งเบิ่งหลายๆอย่าง
รุ่นนี้สิใช้ระบบคล้ายๆคือ iPhone
แล้วแต่ตัวมัก
เออ
กล้องหน้ากล้องหลังได้แต่ว่า
มันมันบ่คืออัน
อืม
มันคือรุ่นธรรมดาคือของคือเฮาเนาะเฮารุ่นธรรมดา
เอ๊ะจะลองเบิ่งตัวนี้ก่อนก็ได้
นี่รุ่น
ตัวนี้จะเป็นรีโนหกธรรมดา เจ้าเน้นวิดีโอจะคือบ่เอาเป็นตัวนี้เลย
ลองดู
ลองเบิ่งตัวนี้ก่อนก็ได้ มันต่างกันหลายใด วิดีโอมันจะถ่ายออกมา วิดีโอกล่องสูงก็ได้
เดี๋ยวนี้ มา ลองลอง
<laughs> เป็นเป็นจั่งใด ลูกลิ้นเบิ่งลูกลิ้นมันบ่ได้คือกันแล้วมันต่างต่างราคาเดะ
ระบบเดียวกันต่างแต่ตัวนี้จะแบบสเปคมันแรงกว่า
เอาเอา Samsung บ่ โอ้เพิ่นมัก Samsung นะซะให้เพิ่นเบิ่งอีแหน่ <laughs>
ซัมซุงก็มี โตรุ่น สี่จี แล้วก็ ห้าจี
ห้าจีมีบ่
ตัวห้าจีแหละจะยังเป็นสีฟ้าได
แต่ยังเป็นสีฟ้า
ถ้าว่าอันเป็น สี่จี แหละจะมีครบสีเลยจะมีสีฟ้าสีม่วงสีดำ
อืม
ตัวสี่จี ราคากับรุ่นเดียวกันแต่ว่าถ้าว่าถ่ายวิดีโอตัว สี่จี แหละมันสลับกล้องหน้ากล้องหลังบ่ได้
แม่น
แต่ว่าตัว ห้าจี สามารถสลับจากกล้องหน้ากล้องหลังได้โดยบ่ต้องตัดต่อ
สีดำบ่มีบ่ มีแต่สีเดียว
อันนี้
มีแต่สีฟ้าค่ะ ห้าจี อยู่ศูนย์ก็มีแต่สีฟ้ากับสีม่วงค่ะตัว ห้าจี
ห้า จี เนี่ยคันว่าสี่จี
บ่เอาเป็นสีฟ้า
เนี่ยมันสิมีครบ
สี่จี
ถ้าตัวสี่จี
แม่น
แหละมีครบสีเลยจะมีทั้งสีฟ้าสีม่วง
อืม
แต่ว่าขอ
บ่เอาตัวเอาตัวหาจี
ตัว ห้าจี มันจะประหยัดเวลาในการตัดต่อวิดีโอเดี๋ยวมันคืออยากเปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหลังมันก็ต้องตัดต่อเดี๋ยวเปลี่ยนได้เลย
สีเดียว
อืม
สีนี่เอา
สีฟ้าเนาะ
<laughs> สีเดียวกันเลย
สีเดียวกันเลย
อยู่ศูนย์กับบ่มี
<laughs> รถนั้นเพิ่นอยู่แต่ว่า
จะจ่ายเงินเก็บเงินบาท
<laughs>
บาท
เงินบาทเดี๋ยวนี้เรทมันลงได้ไรสามสี่แล้วมันจะถึงสูงกว่าเก่าค่ะเป็นแต่ว่าเงินกีบราคาเก่า
เท่าไรเด้นี่
สามสาม เท่าไรสามสี่หามันตกอยู่หมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
หมื่นสี่ก็บ่ได้บ่ <laughs> บ่เจ้หมื่นสี่บ่ได้บ่
ต้องเป็นเครื่องนะเนาะ
<laughs> อ่า
ได้อยู่ โอเค
อืมให้เพิ่นหมื่นสี่นั่นแหละเออ หกเครื่องเลยได้นี่ <laughs> มาอุดหนุนน่ะหกเครื่องเลยได้นี่
รักเปล่า
ซิมมีอยู่ แล้วจะแถม
ให้เขาเจ้าใส่เลยเพราะว่าเขาเจ้าแถม
แถมเลย
เดี๋ยวเบอร์บอกเบอร์อะไรก็ได้
เลือกเลย ตอนนี้พากันเลือกซิมกันอยู่
เอาไปเบิ่ง
<laughs> เลือกซิมโดยขอบใจหลายๆตั้งไว้นะก่อนเออ
เอาตัวสีฟ้า
อันหมวกนะมีมาหรอบ่
สีแดงมีอยู่
<laughs> บ่มี
แม่นยังแต่ทำนี่
นี่เนี่ยสีนี่ก็งาม
<laughs> โอ้
เอาสีเอา
เอาสีผู้ชายเด้ออย่าเอาสีผู้หญิง
เออ แบบสีก็ได้สองแบบ เลือกได้ตัวใดก็เอา สีนี่ก็งามเลยงาม
โอ
แต่ว่าทันทันทำ
้ โดยโดยเอามาหลายๆแบบนี้
ได้ก็ได้ สีก็เอาทีหลังก่อนโอ้ยอย่าว่าตัวใดก็ได้ได้เถอะ
ตอนนี้ตกลง ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ให้เราเบอร์เปลี่ยนได้
ดีดอกเบอร์เปลี่ยน
จับกล่อง
เอ้อได้แล้วตอนนี้พี่น้อง อืม ตกลงเอารุ่นเดียวกับของเฮา <laughs> เอ ห้าสอง
แล้วกัน มันจะคล้ายๆอย่างรถรุ่นนี้เนี่ย
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาภาควรเด้อเฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อสบายดี